นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันพฤหัสบดี 8 มกราคม 2569 นะครับ อยู่กับผมตั๋วสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนงนงวดีครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบในแดนลบเป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะ จากผลการขายหุ้นหลาย ๆ ตัวต่อเนื่องจากนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ อย่างเช่น
ครับ
ประเด็นเรื่องของการจะออกคำสั่งห้ามบริษัทใน Wall Street กว้านซื้อบ้านเดี่ยว รวมไปถึงห้ามบริษัทผู้ผลิตอาวุธจ่ายเงินปันผลหรือว่าซื้อหุ้นคืน หากไม่สามารถแก้ปัญหาการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ค่ะ ส่วนบ้านเรานะคะเมื่อวานนี้ก็คือฮามากเป็นพิเศษเลยทีเดียวหลังจากที่ประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์ออกมาแสดงความเห็นนะคะ
ครับ
ว่าอาจจะเปิดโอกาสให้หุ้นในกลุ่มสุราสามารถออก IPO ได้ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้ถูกห้ามมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับเดี๋ยวติดตามวันนี้กันอีกทั่วโลกที่ยินดีนะครับ
ค่ะ
กรณีที่กัมพูชามีการส่งตัวเฉินจื้อประธานกลุ่ม Prince Group Holding เนี่ยนะครับ ให้กับทางฝั่งของจีน ทางการจีนในการดำเนินการ ซึ่งบุคคลรายนี้ถูกฟ้องแล้วก็ยึดทรัพย์ทั้งในอังกฤษ สหรัฐ ไทย รวมถึงสิงคโปร์มูลค่ารวมกว่า 5 แสนล้านด้วยกัน เดี๋ยววันนี้มาตามรายละเอียดเรื่องนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ Facebook Live เข้ามาคุยกันกับนาทีลงทุน เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียครับ ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ ทิศทางหุ้นไทยวันนี้จะเป็นยังไงต่อ น้ำมันก็ปรับตัวย่อลงนะฮะ บ้านเราจะยังคงไปต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ชวนคุยกันวิเคราะห์กันด้วย แต่ว่าเรื่องแรกไปดูกรณีของ กระแสข่าวเรื่อง IPO หุ้นกลุ่มสุรา ก็คือกลุ่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ สรุปแล้วจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้หรือเปล่านะครับ มีข้อมูลจากทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กที่สัมภาษณ์ทางประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์คุณกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์โดยเปิดเผยนะครับว่าอาจจะเปิดทางให้ธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เสนอขายหุ้น IPO เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ หลังจากที่กลุ่มธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยถูกห้ามไม่ให้ทำ IPO ในตลาดหุ้นไทยมาเป็นเวลานาน โดยไทยเบฟ บุญรอดเบเวอรี่ แล้วก็ยังมีคาราบาวกรุ๊ปนะครับ ต่างก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการทำ IPO ครับ นอกจากนี้ตลาดหลักทรัพย์อาจจะอนุญาตให้มีการจดทะเบียนด้วยโครงสร้างการถือหุ้นแบบ Dual Class Share Structures นะครับเพื่อที่จะดึงดูด ให้กลุ่มธุรกิจครอบครัวหรือ Family Business เนี่ยนะครับเข้ามาทำ IPO โดยโครงสร้างนี้นะครับก็จะช่วยให้ผู้ก่อตั้งบริษัทมีอำนาจในการออกเสียงมากขึ้น ซึ่งก็จะช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียอำนาจในการควบคุมภายหลังจากการจดทะเบียนนะครับสำหรับโครงสร้างเรื่องของทิสาบ้างครับก็คือโครงการบัญชีเงินออมเพื่อการลงทุนที่จะช่วยกระตุ้นตลาดหุ้นอย่างทิสาที่จะลดหย่อนภาษี 800,000 นั้น คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ายังผลักดันไม่แล้วเสร็จครับเพราะว่ายุบสภาเสียก่อน และในช่วงที่ผ่านมาก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องของการลดหย่อนภาษีและมีข้อเสนอในการปรับปรุงจากข้อกำหนดเพดานผู้มีรายได้ต่ำกว่า 1,500,000 บาทต่อปีลดหย่อนภาษีได้ 1.3 เท่าส่วนผู้มีรายได้มากกว่า 1,500,000 บาทต่อปีหากลดหย่อนภาษีได้ 0.7 เท่านะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบพร้อมที่จะรับข้อสังเกตต่างๆและไปพิจารณาเกณฑ์ให้รอบคอบมากขึ้น ขณะเดียวกันนโยบายออมทรัพย์ plus ของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบน.ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้านกฎหมายให้ชัดเจนทำให้ล่าช้านะครับจากเดิมเนี่ยแผนเดิมเนี่ยจะเริ่มได้มกราคม 69 นี้ครับ
ค่ะมาดูประเด็นเรื่องของหุ้นกู้กันบ้างนะคะ ทางสมาคมตราสารหนี้ไทยก็เปิดเผยว่าในปี 68 นั้น เศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าคาดค่ะ ทั้งประเด็นเรื่องสงครามการค้าและหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงค่ะ ส่งผลให้การออกตราสารหนี้ขยายตัว 4.67% จากตราสารหนี้ภาครัฐเพิ่มขึ้นเป็นหลัก เอกชนเองออกหุ้นกู้ 881,083 ล้านบาท ซึ่งลดลง 3.51% ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีค่ะและคาดว่าในปี 69 เอกชนจะออกหุ้นกู้ราว 8.8 ถึง 9 แสนล้านบาทค่ะ หุ้นกู้ที่ครบกำหนดชำระปีนี้มีราวๆ 875,000 กว่าล้านบาท และหุ้นกู้ที่ผิดนัดชำระหรือว่า default ในปี 68 นั้นมี 8 บริษัทค่ะ มูลค่ารวม 8,319 ล้านบาท และมองว่าในปีนี้โอกาสที่จะเห็นหุ้นกู้ที่ผิดชำระ และเลื่อนชำระหนี้จากเศรษฐกิจไทยที่โตต่ำคาดว่าในปีนี้ GDP จะเติบโตเพียง 1.5% ก็แนะนำให้กระจายพอร์ตไปยังพันธบัตรรัฐบาลและหุ้นกู้คุณภาพดี และเลือกกระจายทั้งระยะสั้นและกลางค่ะ โดยติดตามความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอันดับความน่าเชื่อถือต่ำค่ะ ส่วนด้านการเทรดที่เอาเปรียบนักลงทุนด้วยกันนะคะ ทางกลต.และตลาดหลักทรัพย์ก็ติดตามข้อมูล แล้วก็มีการดำเนินการเอาผิดอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดกลต.ก็กล่าวโทษผู้กระทำความผิดรวม 21 รายต่อ DSI กรณีสร้างราคาและหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น PTC เข้าเทรดวันแรกในตลาด MAI เมื่อปี 65 ค่ะ โดยมีพฤติกรรมรู้เห็นตกลงแบ่งหน้าที่กันทำด้วยการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้น ช่วงนั้นก็ดันราคาพุ่งถึง 92.86% จากราคา IPO ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการรายงานต่อปปง.อีกด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้ไปติดตาม Market Update กันค่ะ
ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐเป็นการปรับย่อลงนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ทำระดับ new high เช็คกันเลยสำหรับดาวโจนส์ย่อลงไป 466 จุด S&P 500 ลงไป 23.89 จุด แล้วก็ NASDAQ บวกขึ้นมาได้ 37.10 จุดนะครับ ภาพรวมถูกกดดันจากร่วงลงของหุ้นกลุ่มการเงินครับ โดยเฉพาะหุ้น JP Morgan แล้วก็หุ้น Blackstone นะครับ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ยังคงปิดในแดนบวก แรงหนุนจากหุ้นกลุ่ม Nvidia แล้วก็หุ้น Alphabet นะครับ โดยกลุ่มเทคโนโลยียังเป็นตัวที่ผลักดันตลาดได้ครับ ขณะที่ข้อมูลของสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือ ISM เปิดเผยดัชนีภาคบริการปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 54.4 ในเดือนธันวาคม เป็นระดับสูงสุดของปี 68 จากระดับ 52.6 ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ แรงหนุนจากการเพิ่มขึ้นของการจ้างงานแล้วก็คำสั่งซื้อใหม่ครับ ฝั่งของยุโรปครับก็ปิดทรงตัวในระดับสูงเช็คกันเลยนะครับฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนครับเป็นการปรับย่อลงไป 74.52 จุด DAX เยอรมนีบวกได้แรง 230.06 จุด แล้วก็ฝั่ง CAC 40 ฝรั่งเศสนะครับปรับย่อลงในกรอบนะครับลงไป 3.51 จุดด้วยกัน ภาพรวมหลังจากที่ทำสถิติสูงสุดตลอดทั้งวันในฝั่งยุโรปนะครับนักลงทุนก็ชะลอการลงทุนเพื่อประเมินความคืบหน้าล่าสุด สหรัฐบรรลุข้อตกลงในการนำเข้าน้ำมันดิบจากเวเนซุเอลามูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คาดว่าจะช่วยเพิ่มอุปทานน้ำมันนะครับจากถ้อยแถลงนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นลอนดอนหุ้นพลังงานรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเชลแล้วก็ BP ร่วงลงไปถึง 3% ทั้งคู่เนี่ยก็ส่งผลให้ดัชนีกลุ่มพลังงานร่วงลงไปด้วย 2.2% ด้วยกันครับส่วนอัตราการว่างงานเยอรมนีซึ่งเป็น ประเทศที่ถือว่ามีเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ที่สุดของยูโรโซนนะครับก็เพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดในเดือนธันวาคมยอดค้าปลีกเดือนพฤศจิกายนก็กลับลดลงอย่างไม่คาดคิดครับ ส่วนน้ำมันกันบ้างครับภาพรวม WTI แล้วก็ Brent เป็นการปรับตัวย่อลงแรงเลยนะครับ WTI ลงไปเหรียญ14 เซนต์ส่วน Brent ลงไป 74 เซนต์น้ำมันปัจจัยหลักๆกรณีที่สหรัฐหรือทรัมป์เองมีการบรรลุข้อตกลงในการนำเข้าน้ำมันดิบจากเวเนซุเอลา 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจำนวน 30-50 ล้านบาร์เรลก็ทำให้อุปทานน้ำมันในสหรัฐสูงขึ้นนะครับแล้วก็การที่จะควบคุมการขายน้ำมันของเวเนซุเอลาอย่างไม่มีกำหนดด้วยซึ่งความเคลื่อนไหวนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อจีนในฐานะผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของเวเนซุเอลาที่เวเนซุเอลาตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงถูกคว่ำบาตรเลยนะครับจีนออกมาประณามการกระทำของสหรัฐว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นการใช้อำนาจบีบบังคับสหรัฐยังกดดันให้รัฐบาลรักษาการของเวเนซุเอลาตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีนแล้วก็รัสเซียอีกด้วยครับ ราคายางพารากันบ้างครับราคายางพารา FOB ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับอยู่ที่ 68 บาท 31 สตางค์ต่อกิโลกรัมบวกขึ้นมา 72 สตางค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกมา 1.07% ด้วยกันครับ ส่วนราคาทองคำกันบ้างครับ โคเม็กซ์เป็นการปรับย่อลงไป 33 เหรียญ 60 เซนต์ต่อออนซ์ด้วยกันนะครับ อยู่ที่ 4,462.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ หลังจากที่เจอแรงขายทำกำไรออกมาในฝั่งของทองคำนะครับ ที่ราคาก่อนหน้านี้ไปแตะระดับสูงสุดต่อเนื่อง ราคาทองคำลดช่วงลบลงมาครับ หลังจากมีข้อมูลรายงานของสหรัฐที่อ่อนแอเกินคาด ตัวเลขการเปิดรับสมัครงานลดลง 303,000 ตำแหน่งก็นับว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่กันยายน 67 เลยนะครับนักลงทุนให้ความหวังว่าเฟดน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็เลยทำให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำลดช่วงลบลงมาครับ ส่วนทองในประเทศกันบ้างครับเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศออกมาย่อลงไป 50 บาทต่อบาททองคำทองคำแท่งขายที่บาทละ 66,000 ส่วนทองรูปพรรณ 66,800 บาทต่อบาททองคำนะครับ ส่วนค่าเงินบาทเปิดตลาดมาเช้านี้ครับอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ31 บาท 35 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากระดับปิดวันก่อนเพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักนะครับก็เลยทำให้บาทอ่อนค่า จากปัจจัยหลักๆก็คือดัชนีภาคบริการที่ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 54.4 ในเดือนธันวาคมของฝั่งสหรัฐก็เป็นแรงหนุนในการเพิ่มการจ้างงานแล้วก็คำสั่งซื้อใหม่นะครับทาง TTB ให้กรอบการเคลื่อนไหววันนี้นะครับอยู่ที่ 31 บาท 20 ถึง 31 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ จากค่าเงินมาดูหุ้นในเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างครับเรื่องวันที่นิกเกอิเป็นการปรับย่อลงไป 301.48 จุดลงไป 0.58% นะครับส่วนภาพรวมเอเชียเช้าวันนี้ครับนอกจากฝั่งของนิกเกอิปรับย่อลงแล้วนะครับภาพรวมตลาดอื่นๆก็มีการปรับย่อลงเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ฮั่งเส็งแต่ว่า Straits Times แล้วก็ KOSPI Index สามารถปรับบวกได้นะครับส่วนภาพรวมปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันด้วยครับฝั่งปัจจัยบวกครับให้น้ำหนักไปที่ทองคำที่ปรับย่อลงพรรคการเมืองตอนนี้เร่งเข็นนโยบายเศรษฐกิจออกมาแล้วก็มีการเปิดตัวไม่ว่าจะเป็น บรรดาว่าที่รัฐมนตรีต่างๆหรือว่าคนที่จะมีบทบาทในรัฐบาลใหม่นะครับขณะเดียวกันที่ DRI ก็แนะประชาชนตรวจเช็คนโยบายก่อนลงคะแนนแล้วก็กลุ่มสุราที่จะเข้าจดทะเบียนในไทยแต่ปัจจัยลบครับดาวโจนส์ที่ปรับย่อลงเงินเฟ้อที่ลดลงแล้ว GDP ที่โตต่ำน้ำมันที่ปรับย่อที่ผู้ชมเห็นปัจจัยบวกปัจจัยลบกันอีกครั้งนะครับ ย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันบ้างครับไปต่อได้ 6.07 จุดครับมูลค่าการซื้อขาย 38,900 กว่าล้านดัชนีไปปิดที่ 1,280.82 จุดครับดูสัดส่วนกลุ่มนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิเช่นเดียวกับนักลงทุนในประเทศนะครับฝั่งของกองทุนขายสุทธิบัญชีบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์เป็นการขายสุทธิครับ program trading เป็นการขายสุทธิไป 960.13 ล้านครับ และหุ้นไทยเมื่อวานนี้ที่บวกได้ส่วนหนึ่งมาจากทางเดลต้าด้วยนะครับที่บวกมา 3 บาทต่อหุ้นครับ PTTEP ปตท.สผ.ย่อลงไป3บาท50 สตางค์ KBank ลดลงไป 3 บาทต่อหุ้น SCC บวกขึ้นมา 9 บาทต่อหุ้นแล้วก็ Advance ย่อลงไป 1 บาทนี่คือภาพรวมของตลาดเมื่อวานครับ
เอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกร.นะคะก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปี 69 จะโตต่ำกว่า 2% เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี ซึ่งโตต่ำที่สุดในภูมิภาคเลยทีเดียวค่ะ จากทั้งความเปราะบางเชิงโครงสร้างที่มีอยู่เดิมด้วยขนาดเศรษฐกิจนอกระบบที่ใหญ่และหนี้ครัวเรือนที่สูง อีกยังขาดความสามารถทางการแข่งขันในโลกใหม่ มีข้อจำกัดด้านงบการคลัง มีปัญหากฎระเบียบภาครัฐ และผลกระทบจากภัยพิบัติในปีก่อนหน้า เงินบาทแข็งค่าอาชญากรรมทางไซเบอร์ การเคลื่อนย้ายเงินทุนเทา และความเสี่ยงจากกระบวนการจัดทำงบประมาณที่ล่าช้าค่ะ โดยกกร.ก็สนับสนุนให้ภาครัฐเร่งดำเนินการ Connect the Dots เพิ่มการรับรู้แหล่งที่มาของเงิน ข้อมูลเชิงลึกของเงินบาทของบุคคลที่ไม่ได้มีถิ่นพำนักในประเทศไทย โดยไม่ยึดติดกับกรอบการกำกับแบบเดิมๆค่ะ มาดูเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเผยเงินเฟ้อไทยเดือนธันวาคม 68 ติดลบเป็นเดือนที่ 9 ค่ะ ส่งผลให้เงินเฟ้อปี 68 ลดลง 0.14% ติดลบในรอบ 5 ปี ปัจจัยหลักจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ต่ำกว่าปีก่อนหน้า และขาดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลช่วงเลือกตั้งค่ะ ส่วนปี 69 คาดว่าเงินเฟ้อจะอยู่ในช่วง 0-1% ก็ให้จับตาภาวะเงินฝืดด้วยค่ะในขณะที่คาดว่าเงินเฟ้อไตรมาส 1 คาดว่าจะขยับขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังเลือกตั้ง การฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยวและการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณรัฐ ส่วนเงินเฟ้อที่คลังและแบงก์ชาติมองว่าควรจะอยู่ในกรอบ 1-3% ซึ่งสะท้อนว่าเศรษฐกิจกำลังขยายตัว อย่างไรก็ตามเงินเฟ้อที่ดีควรจะเกิดจากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ราคาสินค้าที่แพงขึ้นค่ะ ทางด้านแบงก์ชาติก็ระบุว่าเงินเฟ้อของไทยยังอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่องจากปัจจัยด้านราคาของอุปทาน ส่วนอุปสงค์เองก็ค่อนข้างจะจำกัดนะคะ จากเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่ำกว่าระดับศักยภาพ เนื่องจากไทยพึ่งพาภาคต่างประเทศสัดส่วนค่อนข้างสูง ทั้งการส่งออกและการท่องเที่ยว ขณะเดียวกันความสามารถในการแข่งขันของไทยก็ยังด้อยลงด้วยค่ะ ก็คาดว่า GDP ไทยปี 68 จะโต 2.2% ส่วนปี 69 คาดว่าจะโตแค่ 1.5% และ 2.3% ในปี 70 ค่ะ เศรษฐกิจไทยโตต่ำก็จะทำให้ภาวะการเงินหดตัวในปีนี้ เมื่อดอกเบี้ยต่ำโดยดอกเบี้ยกนง.อยู่ที่ 1.25% ก็ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลเสถียรภาพระยะปานกลาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสะสมความเปราะบางจากดอกเบี้ยที่ต่ำเป็นเวลานาน รวมถึงพื้นที่ของนโยบายการเงินในการรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในระยะข้างหน้า สำหรับประเด็นเงินบาทแข็งค่าค่ะแบงก์ชาติก็ติดตามและยกระดับการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินอย่างใกล้ชิด ทั้งที่เกี่ยวเนื่องและไม่เกี่ยวกับทองคำรวมถึงพิจารณาแนวทางดำเนินการกับธุรกรรมที่สร้างแรงกดดันต่อค่าเงินบาทอย่างมีนัยสำคัญด้วยค่ะ
ส่วนที่ทางตลาดวันนี้เป็นยังไงนะครับ วันนี้คุยกับทางคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บล.กรุงศรีครับ สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับหลักๆ ประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับ ที่ติดลบครั้งแรกในรอบ 5 ปี บรรยากาศการลงทุนเช้าวันนี้เราประเมินยังไงด้วยครับ
ครับในส่วนตัวประเด็นเงินเฟ้อก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะสะท้อนภาพนะครับว่า domestic demand เนี่ยค่อนข้างเปราะบางนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเดือนธันวาคมออกมาติดลบไป 0.28% นะครับ เป็นการติดลบ 9 เดือนติด แล้วก็ ติดลบเป็นปีแรกในรอบ 5 ปีนะครับ อันนี้ก็ทำให้ ในขาหนึ่งเองเนี่ยนะครับแม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะพึ่งพาปัจจัยภายนอกนะครับ ทั้งในส่วนตัวการส่งออกแล้วก็ภาคบริการการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับในส่วนที่สูงแต่ว่าการเสริมนะครับหรือว่ากระตุ้นให้ domestic demand แข็งแรงขึ้นในส่วนหนึ่งก็คือการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่สามารถทำได้นะครับและยังน่าจะคลายต่อเนื่อง ก็ทำให้ทางบล.กรุงศรีนะครับประเมินว่าดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราเองเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มลดอีกอย่างน้อยๆ1ครั้ง หรืออาจจะ 2 ครั้งนะครับดอกเบี้ยปลายทางบ้านเราอาจจะไปจบที่ 1 จนถึง 0.75% นะครับนี่ก็เป็นกรอบที่เราคิดว่าจะเป็นจุดที่น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ค่อยๆ recovery หรือฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ ส่วนภาพรวมของตลาดเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ปัจจัยรวมของภายนอกผสมผสานนะครับ แต่ว่าเทรนด์ของดัชนีเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยโดยเฉพาะฝากฝั่งตัวตลาดแรงงานเนี่ยยังเห็นสัญญาณชัดเจนนะครับว่า labor market ของสหรัฐเปราะบาง เพราะฉะนั้นยังเป็น key ขับเคลื่อนหรือว่าปัจจัยสนับสนุนให้วงจรดอกเบี้ยขาลงสหรัฐปีนี้ยังน่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับแม้ว่าอาจจะเป็นการพิจารณาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับนั่นก็ทำให้ตลาดหุ้นเอเชียเองเนี่ยยังมีจิตวิทยาที่เป็นบวก แล้วก็ที่ทาง fund flow ยังมีการ allocation มาในฝั่งตัวตลาดเกิดใหม่ โดยเฉพาะเอเชียอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีประเด็น Big Lot ตัวเดลต้านะครับที่สัดส่วนประมาณสัก 52 ล้านหุ้นนะครับ
ครับ
ราคา price เนี่ยก็ประมาณสัก 175 ถึง 171 ซึ่งก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นในช่วงแรกเนี่ยอาจจะย่อลงมานะครับแต่ด้วยไซส์ที่มีการ allocation ออกมาประมาณสัก 8.8 พันล้านถึง 9,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับผมมองว่ากรอบราคา 171 ถึง 175 ของ Delta เนี่ยอาจจะเป็นฐานนะครับของฝั่งสถาบันไป เพราะว่า ตัว Delta เองต้องบอกเป็นหุ้นที่ free float ที่แจ้งตลาดเนี่ยนะครับสัดส่วนสูง แต่ปริมาณหุ้นหมุนเวียนในตลาดเนี่ยค่อนข้างจำกัดทำให้ผู้ทุนสถาบันเองเนี่ย มีการปรับสถานะค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นการ allocation ออกมาได้ทำให้ตัว liquidity ของ Delta เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ หุ้น Delta เป็นหุ้นที่เติบโตสูงนะครับในนัยยะหนึ่งถ้าเกิดสภาพคล่องดีราคาหุ้นก็จะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น ผมไม่มองว่าตลาดเองเนี่ยอาจจะย่อช่วงแรกแล้วก็ดีดตัวครับกรอบแนวรับ 1270 1265 นะครับแนวต้านวันนี้อยู่ที่
ค่ะ
1287 กับ 1294 ครับผม
ค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องที่ตลาดหลักทรัพย์เตรียมจะดึงหุ้นในกลุ่มแอลกอฮอล์หรือว่าสุราเนี่ยนะคะเข้าตลาดเพิ่มเติมนี้คุณกรภัทรมองว่าน่าจะเพิ่มความดึงดูดใจน่าสนใจในตลาดหุ้นไทยมากขึ้นไหมคะ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นความพยายามในการปลุกนะครับsentiment ของ IPO นะครับก็ต้องบอกว่าหุ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ้านเราเนี่ย มีไซส์มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายถ้าเกิดไป listed ในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการดึงนะครับการระดมทุนโดยตรงให้อยู่ภายในก็เป็นการเพิ่มนะครับ quality ของ ผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนนะครับให้มีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นการกระตุก sentiment ในเรื่องตัว อุตสาหกรรม IPO ด้วยนะครับอันนี้ก็คงเป็นจุดที่คงต้องตามดูพัฒนาการต่อไปแต่ถามว่าถ้าเกิดภาพนี้เกิดขึ้นจริงนะครับโมเมนตัม IPO เริ่มดีขึ้น หุ้นตัวไหนได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เนี่ยก็มองไปที่ตัวคาราบาวกับ BJC นะครับน่าจะได้ส่งบวกจากสถานการณ์ที่หุ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถ listed ในบ้านเราได้แล้วก็ถ้าอนุมัติจริงเนี่ยผมคิดว่าไทยเบฟเองก็มีโอกาสที่จะกลับมา listed ในบ้านเราด้วยนะครับก็จะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยในเชิงโครงสร้างมีหุ้นขนาดใหญ่ที่ฐานกำไรดีเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็คงเป็นจุดหลัก ส่วนในแง่กลยุทธ์วันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าธีมเด่นคือธีมของพลังงานขั้นกลางขั้นปลายนะครับในแง่ของตัว ต้นทุนที่ยังคงลดลงต่อเนื่องจากการที่เวเนซุเอลาสามารถนะครับส่งออกน้ำมันได้นะครับผมคิดว่าโรงกลั่นอย่างบางจากน่าสนใจนะครับแล้วก็รวมถึงหุ้นส่งออกที่ earning quality กำลังมีการฟื้นตัวต่อเนื่องในกลุ่ม Pet Food อย่าง ITC นะครับอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเป็นหุ้นเด่นก็เป็น value play อย่างกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็คือโรงพยาบาล BDMS นะครับอันนี้เป็นหุ้น top pick 3ตัวในวันนี้ครับผม
ครับเอาละวันนี้ขอบคุณครับคุณกรภัทรครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับผม
คุณกรภัทรจากทางบล.กรุงศรีนะครับ ให้ไว้หลายตัวแล้วก็กลยุทธ์การลงทุน วันนี้เราก็ให้น้ำหนักตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ ในกรอบ 1,270 1,218 เป็นแนวรับนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมไปดูโอกาสในการลงทุนในหุ้นเมกะเทรนโลกกันหน่อยครับ ที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีข้อมูลมาฝากนักลงทุนกัน โดยแนะให้หาโอกาสในการลงทุนที่เป็นเมกะเทรนโลกนะครับ กับการเทรดพรุ่งนี้ 9 มกราคม 8 DR ใหม่ จากบล.บัวหลวงครับ เจาะหุ้นตัวท็อปของสหรัฐแล้วก็จีนแบบจัดเต็มทั้ง AI Cloud Semiconductor แล้วก็ยังมี Lifestyle Application นะครับ ตัวย่อ DR ทั้ง 8 ตัวตามภาพเลยนะครับ Palantir นี่ครับ PLTR 01 อันนี้อ้างอิงหุ้น Palantir นะครับ แล้วก็ถือว่า Palantir เนี่ยเป็นผู้นำแพลตฟอร์ม Big Data แล้วก็ AI สำหรับองค์กรนะครับ แล้วก็ยังมี Bilibili หลายคนอาจจะได้ใช้บริการอยู่บ้างเนี่ยนะฮะ Bilibili 01 อ้างอิงหุ้น Bilibili ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอแล้วก็คอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ Gen Z ในจีน ถ้าอธิบายง่ายๆก็เหมือนกับที่เราดู YouTube เนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ Bilibili เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์หรือเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอที่ถือว่าโด่งดังในจีน แล้วก็มีให้บริการในไทยด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็นผู้นำระดับโลกด้านหุ่นยนต์ผ่าตัดนะครับ ISRG 01 นะครับ แล้วก็ยังมี DR ที่อ้างอิงหุ้น Oracle ผู้ให้บริการ Database แล้วก็ Cloud Infrastructure รายใหญ่ของโลก ORCL01 ด้วยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูได้ชัดๆเลยนะครับ ที่ www.setinvestnow.com/dr ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามภาพของภาคการท่องเที่ยวไทยในปีนี้ว่ามีทิศทางอย่างไรกันบ้างค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศเย็นลงนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอุณหภูมิยอดหญ้าที่ดอยอินทนนท์นี้ทุบสถิติฤดูหนาวปีนี้ไปแล้วนะคะ มีช่วงที่ติดลบด้วยค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้การท่องเที่ยวภาคเหนือคึกคัก และบริษัทจดทะเบียนกลุ่มท่องเที่ยวได้รับอานิสงส์บรรยากาศจะคึกคักแค่ไหนนะคะ ติดตามรายงานจากคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเชียงรายถือเป็นเมืองรองที่ท่องเที่ยวได้ทั้งปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม หรือว่าจะเป็นคาเฟ่เก๋ๆแต่ว่าถ้าใช้ดีต้องมาช่วงฤดูหนาวแบบนี้แหละค่ะ ที่เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างสดชื่นมากๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาไปเก็บใบชากันแล้วล่ะค่ะ
การท่องเที่ยวเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยค่ะ มีสัดส่วนราว 10% ของ GDP และมีผลต่อกำไรบจ.ในตลาดหุ้น โดยในปีที่แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวพลาดเป้า แต่ก็คาดการณ์กันว่าปีนี้จะฟื้นตัว เห็นได้ชัดจากช่วงเขาดาวปีใหม่ ทั้งไทยเที่ยวไทย ต่างชาติมาไทยคึกคัก และช่วงฤดูหนาวแบบนี้ภาคเหนือเป็นจุดหมายปลายทางที่โดดเด่นค่ะ กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวได้อานิสงส์ทั้งโรงแรม รีสอร์ท สายการบิน ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร อย่างคนขับรถตู้รับจ้างรายนี้บอกว่าปกติทำไร่สับปะรดค่ะ
ที่ ไม่เข้าร่วมกับบริษัท
พอถึงช่วงฤดูท่องเที่ยวก็จะมาขับรถตู้รับจ้าง รายได้ดีขึ้นเท่าตัว หากเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลใหม่มีมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะ
พูดถึงปีที่แล้วกับ ปีนี้ ก็ ไม่ต่างจากกันเท่าไหร่ก็ พอไปได้ก็ให้ ทางส่วนราชการมา สนับสนุนแล้วก็โปรโมท นิดหน่อยก็คงจะดีกว่านี้
ผลสำรวจจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุค่ะว่าหนาวนี้คนไทยเที่ยวไทยมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเที่ยวภูเที่ยวดอย อย่างนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้บอกว่ามาเที่ยวทุกปีค่ะ รอบนี้ 7-8 วัน ตระเวนเที่ยวมาแล้วตั้งแต่อุบลราชธานี ภูเรือจังหวัดเลย อุตรดิตถ์ ส่วนที่เชียงรายไปเที่ยวมาแล้วค่ะ ทั้งผาหมี ผาฮี ที่ไหนว่าเด็ดก็พร้อมไปค่ะ นักท่องเที่ยวบอกว่าสัมผัสได้ค่ะ ว่าเที่ยวไทยเจอพิษเศรษฐกิจซบเซามาตั้งแต่ปีที่แล้ว ชาวบ้านรายได้ไม่เฟื่องฟู ก็อยากเห็นนโยบายพรรคการเมืองกระตุ้นท่องเที่ยว พร้อมชวนคนไทยออกมาเที่ยวไทยด้วยกันค่ะ
โอ้ผมมาแทบทุกปีนะแต่ว่าปีนี้ไม่ เท่าไหร่มาครับบ้านเราก็นั่งรถยนต์ก็ได้ไม่ต้องเครื่องบินดีประหยัดแล้วก็สวยต่างชาติเขามาเที่ยวบ้านเรานี่ เต็มไปหมด
หนึ่งในมาตรการปลายปี 68 หนุนท่องเที่ยวเมืองรอง เที่ยวดีมีคืน ที่ให้ประชาชนนำค่าใช้จ่ายด้านที่พัก ร้านอาหาร ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี 1.5 เท่า ได้ถึง 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลเชิงบวกค่ะ มาตรการนี้หน่วยงานรัฐยังใช้สิทธิ์เร่งเบิกจ่ายงบประชุม สัมมนา ได้ถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ค่ะ
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะว่ามาตรการจูงใจถ้าเราลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่าคำถามคือมันพอไหม ถ้าสมมติว่าคิดว่าเราลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า แล้วท่องเที่ยวเมืองรองอาจจะขยายตัวมากกว่าเดิมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นจุดที่นำมาประเมิน แต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมผมคิดว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีที่ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเนี่ยคึกคักมากขึ้น
ปีที่แล้วคนจีนมาเที่ยวไทยลดลงค่ะ ด้วยเหตุผลหลายเรื่อง อินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ชาวจีน เริ่มทำคลิปให้ข้อมูลชาวจีนด้วยกันเองค่ะว่า มาเที่ยวไทยปลอดภัยมากขึ้น ผนวกกับปัญหาจีนขัดแย้งญี่ปุ่น จึงมองว่านี่น่าจะเป็นโอกาสของท่องเที่ยวไทย คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
มาดูข้อเสนอแนะจาก TDRI นะคะหลังการเลือกตั้งว่ารัฐบาลใหม่ควรจะผลักดันยุทธศาสตร์ชาติอย่างไรกันบ้างนะคะ ทางดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ก็บอกว่าในช่วง 4 ปีหลังเลือกตั้ง TDRI เสนอรัฐบาลชุดใหม่ผลักดัน 6 ยุทธศาสตร์ค่ะ ข้อ 1 คือลดคอร์รัปชันและการหลอกลวงออนไลน์ต้องทำเร่งด่วนในช่วง 1 ปี เพื่อแก้กฎหมายฟอกเงินให้คุมธุรกรรมคริปโต ดึงแพลตฟอร์มดิจิทัลมาร่วมรับผิดชอบความเสียหายจากสแกมเมอร์ค่ะ ด้านยุทธศาสตร์ที่ 2 คือการแก้ปัญหาปากท้องต้องทำให้มีงานดี ทักษะสูงไร้หนี้ และปรับบทบาทของ BOI ให้เน้นการสร้าง และลดใบอนุญาตซ้ำซ้อน 70% ภายในปีแรกค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 3 คือการรับมือโลกรวนและเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ ปฏิรูปด้านพลังงาน เปิดเสรีการซื้อขายไฟฟ้าสะอาด และเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าสะอาด 5 เท่าภายใน 4 ปี ยุทธศาสตร์ที่ 4 คือสร้างความสามารถในการแข่งขันระดับโลก เร่งเจรจา FTA กับยุโรปและสหรัฐ สกัดสินค้าราคาถูกคุณภาพต่ำจากต่างประเทศที่ทะลักเข้าทางออนไลน์ค่ะ และยุทธศาสตร์ 5 คือสวัสดิการสังคมและสุขภาพเพื่อรับมือสังคมสูงวัย ดูแลระบบบำนาญซึ่งหากไม่แก้ไขกองทุนประกันสังคม ส่วนบำนาญอาจจะล้มละลายภายใน 20 ปี ซึ่งก็จะกระทบคนวัยทำงานอายุ 40 ปีในปัจจุบันโดยตรงค่ะส่วนยุทธศาสตร์ที่ 6 คือรักษาความยั่งยืนทางการคลังด้วยการเพิ่ม VAT อย่างค่อยเป็นค่อยไป ปฏิรูปภาษีในระยะ 4 ปี และการทบทวนภาษีทรัพย์สินอีกด้วยค่ะ ทางด้านกกร.นะคะก็บอกว่าการแจกเงินแบบประชานิยมจะเป็นตัวล่อให้ลงคะแนนเสียงทำให้ภาพรวมไม่ดีถูกสถาบันจัดอันดับเครดิตลดเครดิตประเทศไทยค่ะจึงควรจะแจกเงินแบบมีคุณภาพและเกิดผลในระยะยาวและการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ควรจะพิจารณาด้านต้นทุนแรงงานเพิ่มทักษะแรงงานรองรับอุตสาหกรรมยุคใหม่และคนไทยผู้ใช้สิทธิ์ก็ต้องพิจารณานโยบายพรรคการเมืองอย่างจริงจังด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ